ผมกะมาหอดคันที่สอง คันนะครับคันที่3นะครับผมแต่ว่าเป็นรอบ ไอ้ ที่2นะครับผม ว่าหันติด2คันนะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นคันที่3มันละพี่น้อง แต่หมองที่2เบ้าพิษ <laughs> นะครับเป็นอีหยังเอ่ย เป็นยันมานะครับผม35แรงนะครับเบอร์51แรงหน่อยอุ้ย51แรง351นะครับทีมงานเขากะ ขนขึ้นขนลงขนขึ้นขนลงยังสี่แหละครับ มันเป็นจังสี่แหละ เขามาขายของ <laughs> ครับ อยู่อูแห่งหลายกว่านี้ได้พอ บอกกันยาก
มาเสียเดียวเนี่ยที่
ครับ อยู่อูกับมีอันนี้ซุ้มนี่ติดตั้ง นี่ครับ
ซุ้มมานี่เว้าง่ายยังไง
เว้ายากคือกันครับครับ นี่ครับเป็นรุ่นนี้นะพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดมีก็คอยจะเบิ่งผลงานของผมได้นะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงบ้านบะตะกาที่ยังก็
บะตะกา
บ้านบะตะกานะครับ
เขาจะแยกออกมาเป็นบ้านไม้สามัคคี
บ้านไม้สามัคคี บ้านเดียวกันนะครับ ว่ามันหลายคันเนาะเดี๋ยวบ้านนี่ บ้านโคกใหญ่เด้เนาะ บ้านโคกใหญ่แล้วก็บ้านนี้นะครับบ้านโคกใหญ่ก็หลาย บ้านโคกใหญ่ปีมหันกับมานะครับ2คันหรือจะคันบ่นี่
ให้มันมีบ้านบัวก็ว่าติดจากโคราช
เป็นหยัง
บอกเขาจะติดว่าบ้านบัวไหมเขาจะว่ามาจากโคราช
คันสีใด มันมีคันสีส้มสีเหลืองคันหนึ่งเนี่ยที่ผมมาติด
คูโบต้า
โอ้ยคูโบต้าบ่แน่ใจเด้อครับ บ่แม่นว่าผมดอก แต่ว่าถ้าจะเป็นสีเหลืองคันหนึ่งน่ะที่ MU ผมจำได้อยู่ เลยเข้าไปน้อยหนึ่งตรงข้ามกับบ้านบาตากานี่แหละ นั่นครับนั่นแหละบ้านบัว พอแล้วเอาสีน้ำเงินนะครับผมตัวนี้ มันต้องตัดกับสีน้ำเงินมันสีแหลมเลยนะครับวันนี้ นี่ครับโซนทั้งนี้นะครับติดหลายนะครับผม เดือนหน้าก็จะเป็นเมวดีนะครับ เมวดีก็มีโพชัยก็มีนะครับผม อีกนิดอีกเดือนนี้ก็สิมาติดคาดให้ร้านมันเพิ่นอยู่โพชัยนะครับ2คันเลยนะครับร้านเดียว2คันเลย40กับ47กับ50แรงนะครับติดคาดนะครับ คาดเขาก็เฮ็ดให้พี่น้องได้นะครับด้วยคาดถ้าผู้ใดมีร้านมันนะครับ คาด
อันนั้นคือว่าเฮ็ดมาให้หน้าคนว่าสั่งมาแนวอ่อนพุดมันเนี่ย
โอ้ยบ่ ผู้ใดมันต้องสั่งล่วงหน้าตัวเนาะ แนวขุดมันมันต้องสั่งผม ถ้าผมเอามาน้ำมันอยู่16,000ครับผมแนวขุดมัน นั่นแหละ แนวขุดมันเป็นเหล็กล้างประกบกันนะใหญ่ๆเลยท่วงหางอย่างดีแหละเป็นรถห้องรถใหญ่ๆนะครับ โอเคพี่น้องผมติฟ้าวเฮ็ดแล้วจะไปหนองกรุงศรีต่ออีก2คันพุ่นนะ มื้อนี้ จักสิแล้วบ่แล้วเฮ็ดได้จัก4คันก็ได้ตีเบิ่งทรง นะครับ ผมเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เอามาพี่เลยตัวเจิ้น หลังจากเขาติดตั้งนะครับผมมาประมาณจักชั่วโมง น้อยๆนะครับผม นะประมาณ2 ชั่วโมงตีไปเลยครับพี่น้องเด้อเป็นนะครับยันมาตากบลงมาอีกเลย ให้มันมาแนวตรงเลย ครับ วางดู พอดีนะครับผมพี่น้อง โอเค สวยงามเลย นะครับเสือเอาเสือไม่ FC นะเร็ว ยกสูงนะครับผมคันนี้ยกสูงมากนะครับ เป็นยันมาตากบพี่น้อง สวยนะครับผม นะครับถ้าผู้ใดมียันมาตากบนะครับ ตากบบางใดผมจะบอกนะครับอันนี้เป็น51แรงนะครับผม ตากบผมจะเอิ้นยันมาตากบนะครับ อันนี้เป็นยันมาตากบผมเอิ้นตายันมาตากบนะครับ ระดับพื้นนะครับพอดีนะครับพี่น้อง นะครับ ยกสูงนะครับ ยกสูงนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ ออกจากนี้เขาก็จะไปหนองกรุงศรีเลยนะครับผม ติดตั้งนะครับ2 คันพี่น้อง นี่อยู่บ้านปัสกานะครับผม สวยนะครับ นะครับใบดันกับใช้ได้นะครับ ยกสูงนะครับผมพี่น้อง นะครับ ว้า นะครับสวยๆนะครับพี่น้อง เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ย้ายลงมาหมองนี้นะครับใส่ขวดน้ำได้คือเก่า หูกระจกก็เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ กระจกก็คือเก่านะครับตัวค้ำนี่ก็คือเก่า ยังคงที่นะครับหู ใบดันทุกอย่างนะครับเหมือนเดิม นะครับเพิ่มเติมก็คือติดแนวยกมันนะครับพี่น้อง นะครับท่อนะครับเหมือนเดิมนะครับ ท่อคือเก่านะครับไม่ติดท่อนะครับพี่น้องเด้อ ดูได้นะครับไม่ติดท่อนะครับ ตัวนี้นะครับก็ทำให้นะครับเพียรไฮเบิร์ด นี่ครับ หูกระจกตัวนี้ก็เหมือนเดิมตัวนี้ก็คือเก่าเดินสายนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้องเด้อนะครับ สายที่พอดีเลยนะครับเขาเดินให้เป็นชุดแยกระบบนะครับ ตัวนี้ใกล้มือนะครับผมแล้วก็ตัวดึงก็ใกล้มือนะครับตัวนี้ ยกสูงนะผมรถ10 ล้อสบายนะครับ นี่ครับ พุ่นครับใช้ขาเหล่านะครับ สูงก็ใช้ขาเหล่าอีกนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะถึกใจป่ะพ่อ
ถูกใจอยู่ครับ
ถึกใจบ่มาพี่มาพี่มายืนอยู่พี่เร็ว <laughs> ถืกใจบ่ นี่ ถืกใจบ่
ถืกใจครับ
นี่ เอาเสื้อมาโชว์พี่น้องเฮานำแน่ <laughs> นี่นะครับ เสื้อมีอยู่สองตัวนะครับ มีสองสี เอามาโชว์อีกสีหนึ่ง เอาโชว์อีกหน่อย
โอ้
โอ้ นี่ครับ พี่น้องบัสกานะครับ บ้านบัสกาเฮานี่ครับ ได้เสื้ออู่ไพฑูรย์นะครับผม
ครับ ครับ ครับ
โอเคพี่น้อง สั่งจากมื้อแล้วหือ บ่ทันโดนเลยเนาะคันนี้เนาะ ครับ พอดีผมกำลังสิขึ้นมาพอดีนะ ครับ บ้านโพธิ์ชัย เอิ้นโพธิ์ชัย บ้านอิหยังอะ ลืมหมดละ ว่าหันมาว่าหันก็ได้ แล้วสิไปพุ้นต่อพี่น้องเด้อ ไปหยังเกาะ หนองกรุงศรีนะครับ สองคันรวดนะครับผม อาจสิดึกในจักหน่อยนะครับผม ไปละบัดทีนี้นะครับพี่น้อง คันที่สอง คันที่สามเรียบร้อยพี่น้องเด้อ